ผู้พิพากษานครนิวยอร์กนะครับที่นั่งบัลลังก์ในคดีอาญาว่าโดยการใช้เงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีคำสั่งสั่งปรับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ด้วยกันจากฐานความผิดละเมิดอำนาจศาลนะครับพร้อมกับเตือนด้วยว่าหากละเมิดคำสั่งของศาลอีกครั้งอาจมีการลงโทษจำคุกได้นะครับตามรายงานของรอยเตอร์ส การสั่งปรับเงินโดยศาลนี้ถือเป็นครั้งที่สิบสำหรับทรัมป์ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งห้ามไม่ให้ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการไต่สวนที่กำลังดำเนินอยู่นั่นเอง โดยผู้พิพากษาฮวนเมอร์ชานกล่าวนะครับว่าการสั่งปรับทรัมป์เป็นเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์เมื่อเก้าครั้ง เก้าครั้งก่อนหน้านี้นั้นเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและนักธุรกิจผู้ร่ำรวยผู้นี้หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำผิดและละเมิดคำสั่งศาลแม้แต่น้อยนะครับภายใต้คำสั่งนี้ทรัมป์ถูกห้ามไม่ให้ออกมาพูดในที่สาธารณะเกี่ยวกับคณะลูกขุนและพยานทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีอาญาแรกที่เกิดขึ้นกับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเอง การสั่งจำคุกทรัมป์นั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในคดีครั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่อดีตผู้นำประเทศถูกดำเนินคดีในข้อหาจ่ายเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่สตอร์มี่แดเนียลส์ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ผู้พิพากษาเมอร์ชานกล่าวว่าตนมองว่าคำสั่งจำคุกนั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆเพราะการดำเนินการดังกล่าวทำให้กระบวนการพิจารณาคดีหยุดชะงักทำให้เกิดปัญหาความท้าทายและด้านความปลอดภัยและจะทำให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีปีนี้มีความยุ่งยากมากขึ้นนั่นเองถึงกระนั้นผู้พิพากษาผู้นี้กล่าวนะครับว่าการล่วงละเมิดคำสั่งห้ามให้ความเห็นอย่างต่อเนื่องและจงใจของทรัมป์นั้นถือเป็นการมุ่งทำลายต่อหลักนิติธรรมโดยตรงนะครับ การสั่งปรับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งที่สิบมีสาเหตุมาจากการที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนทางสถานีโทรทัศน์โดยกล่าวว่าคณะลูกขุนถูกเลือกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกเดโมแครตพื้นที่นั้นส่วนใหญ่เป็นพวกเดโมแครต นั่นคือคำกล่าวของเขา
ครับ